สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมือ่อชมพูุกคนเนาะสบายดีอย่างเจ้าสบายดีเดื้อเอฟซีเมื่อทุกคนเนาะแต่จังได้สบายดีเื่ MC, อฝากกันกินเ้า้าแล้วบนะ่านเนาะมาพบกับตาตูนอีกแล้วพี่น้องเดี๋ยวมันนี้ตาตูนสิข่าทุกคนไปเที่ยวอันทาราสว่างเก่าอยู่ทีล่วงพระบางเดี๋ยนี้เขาก็มาฮอดสถท่านทีทำมาฮอดอสนท่านทีสิเข้าไป ลาเราางแล้วเดตตูจิพาทุกคนไปเบิ่งนํากันเนาะว่าจะเป็นแนวได้บางคนอาจจะเคยมาแต่บางคนกันยังไม่เคยมาขนาดเาตึงกันเลยเอ้จเก็บพาบรรยากาศอยู่ตัวเมืองและวล่วงพบบางนาะมาให้พี่น้องได้เบิ่งกในเมนรากันเข้ามาตอนนี้กับเป็ดลงปลายแล้วเป็นเวลาเป็ดลงปลายอากาศกับอนนิหนึ่งล่วงพะบาง ใ่ตอนเ้วยน่าจะฮอนไล่าอยู่่ะจะมาตอนเช้าเพื่อบาตอนเช้วยมันเปนฮอนนะห้าน้าขาานเสนรี้จะเส้นทาง่าอ,นอนก่านจะไขยเครืองเนาะจะเป็นเส้น ตลาดมือธนาะตลาดยางคืนถ้าตอนกลางเวรนั้นบเพิน่นกับเปิ้ลให้ใส่สั้นจอดปกติน่ะทางด้านข้วหนือจะเตืนจะแมนห่างขึ้นฟูซี่ไก่จะฮอดแล้ว จกเรียกแล้วเรียกแล้วกันแล้วให้แล้วส่วนแลน้วเนาะเอาก็มีเวลาได้มาพักผ่อน,นิดน,นึงทีเนางได้มีเวลามาพาทุกคนเที่ยวิดนึนนง ้นักท่องเที่ยวก็มาไล่ๆตรงนี้นะไป <Okay. S 1> เป็นจะได้เราผ่ากับใครบ้งหหนคข้องพ่ะราชวังเลยเนาะ น้อกวนเขาซีเข้าไปสมด้านหนเขาจะมาซื้อฟรีทางนี้ก็พีน้องบัตรเข้าสมะไปเบิ่งนำากันเลยเด้อได้มาแล้วพีเนาะ บัตถ้าเป็นคนหล่าเนาะบัตรหนึ่งจะ5,000กีบแต่สําหรับนะักท่องเที่ยวต่างประเทศจะผู้หนึ่งส0มส0บันกีบค่าบัตรเข้าสมห้อพิพิธภัณฑ์นเนาะแต่ระบนอาจจะบคกขึานเขาขึ้นผูดซี่กับคนเหล่าก็5,000กีบถ้าเป็นต่างประเทศผมจะเก็บ3,000ักีบเนาะ ลมลื่นพี่น้องซุ่มเย็นเย็นดีฮะน่ะเดี๋ยวตะชุนชิพาทุกคนไปเที่ยวทางนั้นก่อนเนาะแล้วชิโลพาทุกคนเลาเลาะอันไปแท่นีุู้นไปเบิงวามีานั่งแดะฮะน่ะเดี๋ยวเขาไปนํากันเลยเนาะพ่อผิดผิดตะผันทางหน้าของตะจุนจาเรนอันพ่อพ่อพ่น ข้าปฏิสัท่านข้อมผ้าบางเห็นหบนเพิ่นเอาผ้าบางไว้นักท่องเที่ยวกำลังมา าบางเนาะก็มามาถ่ายโฮช่ายหอได้แต่เพิ่นบอกให้ขึ้นไปถ่ายโฮอยู่ไหนฮะน่ะเอาถ่ายโฮอยู่แถวนี้ได้เนาะอยู่ไหนเพิ่นบอกให้ถ่ายโฮเนาะอันนี้จะแม่รอบรอบข้องข้อผาบางเนาะ พระบางกับเป็นอีกพระชิวาศักดิ์สิทธิ์ครูบ้านครูเมืองข้องสาวล่วงพระบางอีกอันพระนึ่งเนาะเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ครูบ้านครูเมืองข้องสาวเมืองล่วงพระบางเหน็นาะ ทุกคนเมื่อกี้ตะตุนก็พาทุกคนไปไปเบิ้งข่อผะบางเนาะจักมันเดี๋ยวตาตุ้นจะพาทุกคนไปเบิ้งพทาบงอราสวเนาะเป็นในเข้าไปเข้าไปในทั่นพลบไใไทย่ายหเเดี๋ยวิีไทยรับอบออข้างเนาะตอนหน้าพะราสวัสดิ์จะปุ๊บตนตานเหยียด่น้าเนาะถ้าเดินไอไ้เข้าไปนำกันเลย เย็นเย็นก็นอยู่ไหนนี่นะตัดนญ่ญ่มาเดินทุกคนมาเที่ยวร่วมพระบาง

กน้าทุกคนอัญญุทางด้านในเพิ่นจะโบให้ทายหูพะนะเขาก็เลยบบสมาธิบาเข้าไปทางไหนทายให้เอจีในเบิร์เนาะเดี๋ยวจะตื่นสิทธายรอบๆอ้อมนี้ให้ทุกคนได้เบิร์นจะจะเป็นลักษณะแบบมีหอ่อเพรพิจักรผันร่างขาเพิ่นจะแบบมุงดินขอ้อแมนโบน้าดินขอ้อพี่น้อง <laughs> เพิ่นจะมุงดินข้อแบบเดี๋ยวได้ปะแต่กี้แต่ก่อนพ่ะนะ ละดัด้านหน้าคลองพ่อพิพิธภัณฑ์นคนจะมีปืนปืนใหญ่จะไม่ชงขามเลยงอันอยู่หน้าอยู่หน้าทางขึ้นเนาะตอนนี้นะักท่องเที่ยวกับมันจะเข้าไปไหนเดี๋ยวตาตุพาทุกคนอ้อมไปทางคุณก่อนเนาะไปเบิงทางคุณมามันมีย่างแดะนะ ตัวหยดแม่นบ่ชวนมาถางการข้ามมาเบิงวัจันรงือ ด้านหน้าจะติดกับผูชีเนาะสวนว่าทางด้านล่างจะเมนน้ำ้องเนาะอันนี้จะเป็นทางด้านข้างมุมด้านข้างเนาะพาสิผาทุกคนอาเที่ยวออมออมห่อตัวนี้เลยเนาะ ไม่ไปกีเลยเนาะไปม,มีคนหับเตละล่ๆอยู่ด้วยนี่คนะ่นะจะนาะทุกคนทางด้านนี้จะเป็นอีกด้านข้างคลองหอพิพิธภนนัณฑ์เนาะเขาจะเห็้นมาอันเบบนดเนี่ยมดพลาสว่าังเนี่ยนะ มีทงังมีประตูถังขึ้นด้วยิเนี่ยมีข้างในหลวงข้ 5, างสี่ถังเห็นเนาะถังหน้าถัางล่างแล้วก็อีกถังข้างซ่องดานไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวทางนั้นต่อว่าสิมิย่างเลยกันนะทุกคนยังเข้ามาหนิหนักเจมูจีพ่อเป็นหมดแล้อันีหนอันนี้เจมูจีเกลือนวาทางมีจะแานน้องปา่า อ๋อว่ายังมีป่าอยู่บนน่นันนัดนนึงเด้อพี่น้องคนอันเแจ่มคนตัดหญ้าะนะขาจิ้มาเบิ่งเรื่องป่าว่าจะมีป่าหรือบ่ ังมีป่าอยู่ทุกคนยังมีป่าอยู่ทุกคน,กคนแะ่กี้น่ะป่าตัเมืกี้นี่อันนี้จะเป็นน่องป่าของอันเจ้าสีิเน้องทุกคนคนจะซ้อมแปลงบุรณะฐานี่ใหม่ แล้วสว่างฮั่นควจะถาซี่ใหม่เลยถูกคนบุรณะถ้าแตงใหม่เนาะแต่ว่าร่างขาฮั่นควนยังคงหักซ่าอสภาพเดิมอยู่นะนะตอนตื่นฮั่นจะเมนผงละครเนาะ ผลักขลามในจำแนกตะกีเนาะทุกคนทงโตผลักขลามนะการนะทุกคนจนมาฮูบโลตัวน,นี้ฮูบอันโลตัวน,นี้จะแมนฮบโลข้องเจ้าชีวิตที่ส,สว่างมงจะมีซ่องซ่องหูปันเนะะออาะก็คือยูล่องทะบังอยู่ล่องทะบังแดงแล้วก็ยูแข่งจันแดงก็คือเจ้าที่สว่างมงเนาะเป็น เป็นเจา้าซีวิตองสุดท้ายข่องร่องพะบางพี่นอ้องแล้วที่สว่างโมงก็คือเป็นผู้สร้างอัน,นขั้นใดจากตัวหน้าผัดตัวหน้าห้อพิพิธภัณฑ์เนาะขึ้นไปหอจอมผู้ชี้สร้างอยสาเตสท่านพี่น้นองการนทุกคนอันตะดตุนกะได้พาทุกคนเที่ยวชมบรรยากาศรอบกในห้อพิพิธภัณฑ์แช่งร่องพะบางกะว่างว่าจะทึกใจทุกคนบบไล่กันน้อยเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องตะตุน้อเอามาฝากมาตอนเพลงสัมเนียขอบใจทุกคนที่มาเข้ามารับสมลิปข้องตะตุนตั้งต่ตุนจนจบเนาะลักกายักเสิญ์นสวนเอฟซีทุกคนอกว่าจะอยู่ไหนประเทศหรือต่างประเทศก็กตามเนาะกายักเชิญ์นสวนทุกคนให้มาเที่ยวมาสมร่วมทบาทเด้อสาวร่วมทบางยินดีตอนหับเนาะแลวสำหรับคลิปนี้ตะตุน้อตวัวลาไปก่อนพี่น้องแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดีบ๊าย Gracias.